กลุ่มเปราะบาง โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียง เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงที่จะได้รับความเจ็บป่วย หรือได้รับอันตรายด้านสุขภาพ ด้วยปัญหาความเหลื่อมล้ำและข้อจำกัดเชิงโครงสร้างของระบบสาธารณสุข ส่งผลให้พวกเขาไม่ได้รับการสนับสนุนด้านสุขภาพที่ตอบโจทย์ความจำเป็นเฉพาะกลุ่ม ผู้ตรวจการแผ่นดินเล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้ลงพื้นที่แสวงหาข้อเท็จจริง และร่วมประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเลือกศึกษากลุ่มเปราะบางในกรุงเทพมหานคร เป็นกรณีศึกษาพบว่ามีปัญหาความแตกต่างในการกำหนดคำนิยาม และประเภทกลุ่มเปราะบางของแต่ละหน่วยงาน การจัดระบบส่งต่อผู้ป่วยยังไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้ทั้งระบบทำให้ผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางต้องรอคอยการรักษาเป็นเวลานาน การบริการสุขภาพเชิงรุกที่ไม่ทั่วถึง โดยเฉพาะในพื้นที่รอบนอกของกรุงเทพ การขาดศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูในบางพื้นที่ทำให้ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ที่ต้องการฟื้นฟูสุขภาพไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม นอกจากนี้การจัดทำฐานข้อมูลประชากรที่ยังไม่เป็นปัจจุบันทำให้ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่มีสถานะในทะเบียนบ้าน หรือผู้ป่วยที่ย้ายถิ่นฐานใหม่ยังไม่ได้รับการบันทึกในระบบทำให้ไม่ได้รับสิทธิ์ที่ควรจะได้รับ รวมถึงการจัดการงบประมาณที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการในพื้นที่ และการขาดเครือข่ายความร่วมมือที่ครบวงจรทำให้การแก้ปัญหาล่าช้าและไม่ครอบคลุม เพื่อแก้ไขปัญหาเชิงระบบ และสร้างต้นแบบโครงการนำร่อง ที่พร้อมขยายผลสู่ระดับภูมิภาค ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้เสนอแนะให้มีการกำหนดนิยามกลางสำหรับกลุ่มเปราะบาง เพื่อให้ทุกหน่วยงานสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีเอกภาพ การพัฒนาฐานข้อมูลประชากรที่ทันสมัย เชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานได้อย่างถูกต้องครบถ้วน เพิ่มบริการสุขภาพเชิงรุก ช่วยลดช่องว่างระหว่างหน่วยบริการในพื้นที่เมืองและรอบนอก ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี telemedicine เพื่อให้คำปรึกษาและติดตามผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกล พร้อมเสนอให้จัดตั้งศูนย์บริการสุขภาพแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service ในชุมชน เพื่อให้การดูแลสุขภาพเป็นไปอย่างสะดวกและทั่วถึง เพิ่มศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูให้เพียงพอในพื้นที่ขาดแคลน จัดสรรงบประมาณในด้านบริการสุขภาพกลุ่มเปราะบาง ให้สอดคล้องกับความต้องการในพื้นที่ และบูรณาการความร่วมมือของหน่วยงาน 5 ภาคส่วน ให้ทำงานร่วมกันแบบครบวงจร ข้อเสนอแนะของผู้ตรวจการแผ่นดิน ไม่เพียงตอบโจทย์การวางรากฐานสำคัญของระบบสุขภาพที่ครอบคลุม และมีประสิทธิภาพ แต่ยังเป็นแนวทางส่งต่อสู่ภูมิภาคอื่น ๆ ให้สามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างเหมาะสมกับพื้นที่ เพื่อให้กลุ่มเปราะบางทั่วประเทศไทย ได้รับสิทธิที่พวกเขาคู่ควรและเท่าเทียมอย่างแท้จริง
ภาคภูมิทำหน้าที่แห่งสำนักงาน ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน